รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
လုပ်ပေးတယ်ဘာလဲဆိုဟိုတစ်ခေါက်ကမတင်လှုပ်လေတော်တော်အောင်မြင်နေပြီလို့အဲ့ဒီအချိန်နဲ့ဘာဖြစ်လဲဆို K N U နဲ့ဒီမှာပြစ်ထဲတဲ့ဟာနဲ့အစီအစဉ်ပြတ်သွားတယ်အာအိုးပြီးခဲ့တဲ့နှစ်လေပြီးချက်ရဲ့
เมียวดีกำลังเป็นอีกเมืองที่ถูกจับตา เพราะนอกจากเป็นเมืองชายแดนด้านตะวันออกของประเทศพม่า ที่ตั้งอยู่ในเขตรัฐกะเหรี่ยง ซึ่งมีชายแดนติดต่อกับอำเภอแม่สอดของไทยแล้ว เมียวดีและแม่สอดยังมีความสัมพันธ์ใกล้ชิด จนมีคนเรียกขานเมืองทั้งสองว่าเป็นเมืองคู่แฝด โดยมีลำน้ำเมยไหลกั้นใช้เป็นแนวพรมแดนตามธรรมชาติ การค้าบริเวณชายแดนส่งผลให้อำเภอแม่สอดเติบโต กลายเป็นจุดหมายปลายทางของการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว เมื่อเริ่มมีการค้าอย่างต่อเนื่อง เมืองเมียวดีจึงเริ่มวางแผนเพื่อการพัฒนา มีการขยายตัวการลงทุนก่อสร้าง เขตการค้าและศูนย์การคมนาคมทางบก ไว้รองรับการพัฒนาเขตเศรษฐกิจ บริเวณพื้นที่ชายแดนที่เมียวดี ซึ่งจะต่อเนื่องไปถึงเขตนิคมอุตสาหกรรมที่เมืองผาอัน และเขตนิคมอุตสาหกรรมที่เมืองเมาะละแมง ซึ่งอยู่ในรัฐมอญต่อไป ปัจจุบันประเทศพม่ามีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม และมีการแก้ไขระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการค้าชายแดน ทำให้บรรยากาศของการลงทุนภายในพม่า มีแนวโน้มที่สดใส เนื่องจากรัฐบาลพม่าได้ให้ความสำคัญต่อ เอ อี ซี ซึ่งจะมีการรวมตัวกลุ่มประเทศในอาเซียน เป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และจะมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำลังจะมาถึง ทริปใหม่จากสิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้สัปดาห์นี้ เราจะนำท่านผู้ชมไปสำรวจเส้นทางเชื่อมโยงบริเวณชายแดนไทยพม่า ซึ่งถูกใช้เป็นช่องทางผ่านไปมาระหว่างคนชายแดนของเมืองคู่แฝดทางด้านตะวันตกของประเทศไทย สิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้สัปดาห์นี้ สิงห์พาท่านผู้ชมมาดูประตูสู่อันดามันที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ ซี เอ็น จี
แม่สอดแล้วก็สภาพพม่ากับกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกัน
လိုပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုအရှိန်အဟုန်မြင့်မားလာခဲ့ပြီး နှစ်နိုင်ငံအကြီးအကဲများကလည်း နှစ်နိုင်ငံကြားချစ်ကြည်ရင်းနှီးမှုပိုမိုတိုးတက်ခိုင်မာစေရေး
เมื่อไม่นานมานี้ได้มีการจัดเสวนาในหัวข้อเรื่อง
စီးပွားရေးဆောင်ရွက် မှုတိုးမြင့်စေ ရေးအတွက် အလေးထား ဆောင်ရွက်လျက် ရှိပါတယ်။
คีกันมากขึ้น
เปิดพรมแดนเมืองเศรษฐกิจใหม่
ในเดือนพฤศจิกายน
แม่สอดเมียวดี
พฤศจิกายนที่กรุงเทพ
โดยงานนี้มีนักธุรกิจทั้งชาวไทยและชาวพม่าร่วมงานกว่า ห้าร้อย คน ในวงเสวนามีนายบรรพตก่อเกียรติเจริญ ประธานหอการค้าจังหวัดตาก และนางติ่นติ่นเมียประธานหอการค้าจังหวัดเมียวดีเข้าร่วมด้วย
တခုတည်းသောဈေးကွက်နဲ့ထုတ်လုပ်ရေးအခြေခံဒေသချက်ရဲ့ခေါင်းစဉ်အောက်မှာ
ในตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนแปลงกฎหมาย อย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ เราได้ปฏิบัติตามหลักการค้าการลงทุนระหว่างประเทศ เพื่อให้การค้าการขายในประเทศเมียนมาให้ง่ายขึ้น เพื่อให้ได้เกิดผลประโยชน์ต่อการนักลงทุน และได้ลดภาษีต่อสินค้าต่างๆในการส่งออกและอัตราดอกเบี้ยของธนาคาร
การจัดเสวนาที่ห้องแม่สอดบอลรูม โรงแรมเซ็นทราแม่สอดฮิลรีสอร์ท
สนับสนุนธุรกิจของธนาคาร
ได้เชิญนายหน่ายหน่ายทุน
ให้เป็นไปในระบบสากลมากยิ่งขึ้น
ผู้อำนวยการการค้าชายแดนไทยพม่า ซึ่งรับผิดชอบดูแลการค้าชายแดนไทยพม่า
ทาง ช่องทางการพัฒนาของด้านตะวันออกกับตะวันตกต่อไปเรา
มากล่าวเปิดงาน
ကုန်စည်လွတ်လပ် စွာစီး ဆင်းစေ နိုင် ခြင်း
นายหน่ายนายทุนกล่าวว่า
ဝန်ဆောင်မှုများလွတ်လပ်စွာ စီးဆင်းစေ နိုင်ခြင်း
เฉพาะพื้นที่ชายแดนแม่สอดที่ผ่านมาในช่วงเก้าเดือน
ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှု များလွတ်လပ် စွာ စီးဆင်းစေ နိုင်ခြင်း
มีมูลค่าการซื้อขายมากถึง หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ สินค้าที่ซื้อจากไทยได้แก่ น้ำมันเชื้อเพลิง สินค้าอุปโภคบริโภค ขณะที่สินค้าส่งออกของพม่าได้แก่ สินค้าเกษตร ประมง อัญมณี และแร่ ต่อจากนี้ รัฐบาลพม่าจะขยายพื้นที่การค้าชายแดนให้มากขึ้น เพื่อรองรับการค้าการลงทุน ที่จะขยายตัวจากประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ เอ อี ซี ในอีกสองปีจากนี้ เมืองแม่สอดเป็นเมืองคู่แฝดกับเมืองเมียวดี ซึ่งตั้งอยู่บนระเบียงเศรษฐกิจที่เรียกว่า East West Economic Corridor เพราะแม่สอดมีความเหมาะสม เป็นเมืองชั้นนำทางเศรษฐกิจ ในฐานะประตูการค้าชายแดน แต่การขับเคลื่อนให้เกิดเขตเศรษฐกิจพิเศษตามนโยบายรัฐบาล ที่เคยสนับสนุนให้นครแม่สอดเป็นศูนย์กลางการค้า บนเส้นทางเอเชียไฮเวย์หมายเลขหนึ่งนั้น ความเป็นไปได้หรือไม่ ต้องสอบถามกับนายสุริยะประสาทบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดตากโดยตรง
ก็เรียนว่า เนื่องจากว่าด้วย พื้นที่นะครับตำแหน่งที่ตั้งของพื้นที่ศักยภาพของอำเภอแม่สอดเนี่ย นะครับก็เรียนว่าเราเป็นเส้นทางบกที่เชื่อม นะครับเป็นเรียกว่าเป็นจุดเชื่อมต่อของ ระหว่างอาเซียน นะครับกับจีนและอินเดีย นะครับแล้วก็เป็นเส้นทาง ขนส่งทางจราจรทางบกที่เชื่อมต่อกับพม่าได้อย่าง เรียกว่าสะดวกที่สุดในปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจังหวัดตากเองเป็นจุดที่ เส้นทางจากจีนลงมาเส้นทางจากอาเซียนไม่ว่าจะมาจาก เส้นทาง East West Economic Corridor ก็คือระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกจากเวียดนามมาลาวเข้ามานะครับ มาทางภาคอีสานผ่านมาทางพิษณุโลกเข้ามาที่ตากเพื่อจะผ่านไปแม่สอดไปพม่าหรือเส้นทาง North South Corridor จากจีนจากสิงคโปร์มาเลขึ้นมาผ่านประเทศไทยเพื่อจะไปผ่านพม่าไปเชื่อมกับอินเดียเนี่ยนะครับต้องมาผ่านจุดนี้ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่านโยบายของรัฐบาลในการที่จะทำให้ จังหวัดตากแล้วก็โดยเฉพาะอำเภอแม่สอดเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ย เป็นสิ่งที่เป็นความจำเป็นเพื่อให้การค้านะครับทันกับการเปลี่ยนแปลงและความเจริญเติบโตซึ่ง ณเวลานี้เองเนี่ย ความเป็นระบบ เศรษฐกิจพิเศษตรงนี้เขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยก็ยังไม่มีคำจำกัดความที่ชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่าขณะนี้มันก็มีอยู่สามแนวทางนะครับแต่นิยามที่สามซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นนิยามที่ เหมาะสมแล้วก็แล้วก็เหมาะกับภาวะที่จะรองรับความเจริญก็คือเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เป็นสามอำเภอนะครับที่เป็นเขตสามอำเภอก็คืออำเภอแม่ละมาดนะทางตอนเหนือของแม่สอดขึ้นไปประมาณสามสิบกิโลอำเภอพบพระทางตอนใต้ของแม่สอดลงมาอีกสามสิบกิโลสามอำเภอกับอำเภอแม่สอดเนี่ยจะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษซึ่งจะมีพื้นที่กว้างนะครับมีพื้นที่หลายพันตารางกิโลเมตรตรงเนี้ยน่าจะเป็นการส่งเสริมที่ครอบคลุมทุกด้านที่เราคิดเอาไว้เช่นเป็นเขต Green Industrial Zone หมายว่าเป็นอุตสาหกรรมสีเขียวนะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแต่ว่าคือโดยศักยภาพของจังหวัดเองเนี่ยเนื่องจากว่างานอย่างนี้มันต้องเป็นงานที่มาจากนโยบายนะครับต้องผลักดันร่วมกันนะฮะความรู้สึกของทางภาคเอกชนเองหรือแม้แต่ส่วนราชการในจังหวัดเองเราก็รู้สึกว่ามันเคลื่อนเคลื่อนตัวช้าเหมือนกัน นะเราก็เกรงว่ามันจะไม่ทัน แต่ว่าก็ยังทำอย่างไรได้เพราะว่าเออก็ระบบของเรามันเป็นอย่างนี้นะฮะแต่ว่า เราก็พยายามผลักดันอยู่นะครับก็ต้องเรียนอย่างนั้นนะครับ เนื่องจากว่าถ้าทำจริงๆเนี่ยมันจะเป็นโครงการใหญ่ตรงเนี้ยเราก็เรียนตรงๆว่ามันเกินศักยภาพของจังหวัด ที่จะเป็นเป็นแกนนำในการประสานงานตรงนี้ได้ นะเราก็อยากได้หน่วยงานส่วนกลางภาครัฐ นะจะเป็นสภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติจะเป็น บี โอ ไอ จะเป็น หน่วยงานไหนก็ได้นะครับที่จะมาเป็น ฝ่ายเลขาในการเชื่อมประสาน ทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนโดยเฉพาะการขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัตินะครับจากทางภาครัฐบาลเนี่ยนะครับให้เกิดผลเป็นรูปธรรมนะที่ที่มากกว่านี้นะครับ
ตากเป็นจังหวัดทางภาคเหนือ มีที่ตั้งค่อนไปทางด้านตะวันตกของประเทศ มีเนื้อที่โดยรวม หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยหก ตารางกิโลเมตร แต่กลับมีภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นป่าไม้และภูเขา โดยมีทิวเขาถนนธงชัยเป็นตัวแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองฝั่ง คือตากฝั่งตะวันออกและตากฝั่งตะวันตก การแบ่งเขตการปกครองจึงแบ่งพื้นที่เป็นแปดอำเภอกับหนึ่งกิ่งอำเภอ โดยมีเขตแดนติดต่อกับจังหวัดอื่นๆอีกเก้าจังหวัด และมีชายแดนด้านตะวันตกติดต่อกับประเทศพม่า ด้วยลักษณะทางกายภาพที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนา ทำให้การเดินทางไปต่างอำเภอแม้จะอยู่ในเขตจังหวัดเดียวกันก็เป็นไปด้วยความล่าช้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอำเภอที่ตั้งอยู่ตามแนวชายแดน จุดผ่านแดนถาวรของจังหวัดตากมีอยู่เพียงแห่งเดียว คือสะพานมิตรภาพไทยพม่า ซึ่งตั้งอยู่สุดทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้าในเขตอำเภอท่าสายลวด เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเมยเพื่อใช้เป็นเส้นทางคมนาคม ระหว่างอำเภอแม่สอดกับจังหวัดเมียวดี มีความยาวตัวสะพาน สี่ร้อยยี่สิบ เมตร กว้าง สิบสาม เมตร
แล้วเนี่ยแบงก์น่าจะมีมีส่วนร่วมสำคัญในการให้สินเชื่อก็ดีอะไรก็ดีนะครับ ซึ่งก็มามีส่วนร่วมในวันนี้
การผลักดันให้นครแม่สอดเป็นเมืองคู่แฝดกับเมียวดี
ร้านไอติมเนี้ยซึ่งจะตอบคำถามทุกท่านที่มาที่นี่ได้ดีว่าถ้าคุณจะไปลงทุนที่เมวดีแล้วเนี่ยเมวดีมีอะไรน่า
ทันการเข้าร่วมเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในอีกสองปีข้างหน้า จะเร่งให้การค้าการลงทุนในพื้นที่ปรากฏเห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ความสัมพันธ์ของคนชายแดนสองฝั่งน้ำ ที่มีแม่น้ำเมยเป็นเส้นแบ่งเขตแดน ในทางปฏิบัติสำหรับคนในพื้นที่ ช่องทางผ่านแดนของชาวบ้าน ยังมีช่องทางให้ลอดข้ามอยู่หลายที่ เรือข้ามฟากที่เห็นจะจอดรอผู้โดยสารตั้งแต่เช้าจนถึงสองทุ่มทุกวัน ท่าข้ามน้ำเมยที่รู้จักกันมีอยู่สองแห่งคือ ท่าบ้านวังแก้วและบ้านวังผา เรือจะรับผู้โดยสารส่วนใหญ่เป็นคนไทยเพื่อเดินทางไปเล่นการพนันที่อีกฝั่ง จุดที่เราข้ามแดนอยู่ที่บ้านวังผา เป็นบริเวณที่ลำห้วยแม่ละมุงไหลลงแม่น้ำเมย ลำน้ำบริเวณนี้จึงมีความกว้างกว่า แปดสิบ เมตร ร่องน้ำจะลึกกว่าที่อื่น แม้ในช่วงฤดูแล้ง ทำให้เกิดการขนส่งสินค้าผ่านแดน โดยรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่ข้ามแม่น้ำด้วยแพยนต์ นับตั้งแต่แม่ทัพภาคตะวันออกเฉียงใต้ของพม่า พลจัตวาแทดนายวิน เดินทางมาที่บ้านห้วยแม่แปบในพื้นที่จังหวัดเมียวดี ฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่สอด เพื่อทำบันทึกข้อตกลงกับกองกำลังทหารกะเหรี่ยงพุทธเพื่อประชาธิปไตย กลุ่มของพลตรีหม่องชิตู่ อดีตผู้บัญชาการกองพลที่ เก้าเก้าเก้า ทหารกะเหรี่ยง ดี เค บี เอ ก็ได้แปรสภาพกลายเป็นกองกำลังพิทักษ์ชายแดน เรียกชื่อย่อว่า บี จี เอฟ ขึ้นตรงการบังคับบัญชาของพม่า นับจากนั้นพื้นที่เขตบ้านกกโกซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านวังผาในเขตตำบลแม่จะเราอำเภอแม่ระมาดฝั่งไทย ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่พัฒนา ภายใต้การควบคุมของพลตรีหม่องชิตู ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์ชายแดน บี จี เอฟ ภาคสาม บ้านโกโกมีการพัฒนาแทบทุกด้าน ดูเจริญอย่างผิดหูผิดตา จากอดีตที่เคยเป็นหมู่บ้านเล็กๆ โกโกกำลังเติบโตเป็นเมือง มีรายได้เลี้ยงตนเอง จากการเก็บภาษีและเก็บค่าส่วยที่ได้จากบ่อน รวมถึงสัญญาสัมปทานต่างๆของนักลงทุนที่มาหาประโยชน์ในพื้นที่ แต่ผลประโยชน์ที่ได้มาง่าย และแน่นอนทุกเดือน คือรายได้จากบ่อนคาสิโนสองแห่งที่เปิดอยู่ใกล้ชายแดนไทย ส่วนแบ่งที่ได้นั้นกล่าวกันว่าจะถูกนำไปใช้เพื่อพัฒนาพื้นที่ให้เจริญ เช่น การสร้างถนนหรือระบบสาธารณูปโภคที่จำเป็น นอกจากนั้นยังนำไปเป็นกองทุนช่วยเหลือชาวบ้านเชื้อสายกะเหรี่ยง เงินที่ได้มาไม่ว่าวิธีใดถือเป็นงบประมาณท้องถิ่น ที่ผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์ชายแดน บี จี เอฟ ภาคสาม มีสิทธิ์เพียงผู้เดียวที่จะนำไปบริหารและใช้เลี้ยงดูลูกน้องของตัวเอง อีกสองปีข้างหน้าหากมีการจัดระเบียบชายแดนโดยรัฐบาลพม่า รายได้จากสัญญาสัมปทานต่างๆอาจต้องจ่ายผ่านเจ้าหน้าที่รัฐที่กรุงเนปิดอร์ แล้วอำนาจทั้งหมดที่เคยมีมาหลายยุคหลายสมัย อาจถูกดึงไปอยู่ที่ผู้บริหารประเทศตัวจริง รายการส่องโลกสิงเที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้สัปดาห์หน้า เราจะพาท่านไปสำรวจเส้นทางลัดฟ้า ทางลัดข้ามที่ราบ สายตรงที่นำไปสู่อำเภออุ้มผางได้อย่างคาดไม่ถึง
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน